สวัสดีพี่น้องเพื่อนทุกคนจ้า สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้า พี่น้องมื้อนี้สาวขอนแก่นสิพามาเก็บบักถั่วจ้าแล้วก็สิมาตกแต่งใบบักถั่ว มันงามคักหลายแม่พี่น้อง งามใบเด้บ่แม่นงามอันหมากเด้จ้า นี่เก็บได้แล้วน้อยหนึ่ง ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปดอก ก็เลยออนซอนบักถั่วงามหลายจ้า นี่ถั่วงามๆจ้าทุกคน งามมาก นี่จ้ะ มีนี่แหละ ตรงพุ่มข้างหลังนี่แหละ เคยถ่ายคลิปไว้แล้ว น่าจะนานแล้วล่ะ จำไม่ได้ว่าคลิปไหน วันนี้จะเก็บถั่ว แล้วก็จะพามาตกแต่งใบถั่วนิดนึงจ้ะ แล้วก็จะมาอัปเดตนาข้าวเขียวๆสวยๆจ้ะทุกคน บรรยากาศดีดีมื้อนี้ เป็น เป็นบ่ค่อยมีแดดเด้อจ้ะ แต่ว่าจะบอกว่าเหมือนจะฝนจะตกไหมก็ ก็ไม่เชิงนะ แต่ว่ามันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วมันไม่มีแดดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนแปลงข้าวแปลงนี้นะคะ แปลงข้าวแปลงนี้ที่สาวขอนแก่นมาทำคลิปดำนาคลิปที่แล้วนะคะ แปลงนี้ละค่ะ กำลังเขียวกำลังงามเลย ฝั่งนี้นะคะ เป็นข้าวที่หว่านค่ะ ข้าวที่หว่านก็สวยเหมือนกันนะทุกคนแปลงนู้นก็เป็นข้าวที่หว่านค่ะ เห็นไหม ไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะ เอาเป็นว่า หว่าน หว่านข้าว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ดำ นี่ ข้าวที่ดำมันก็จะเป็นกอแตกสวยๆอย่างนี้เนาะทุกคน เวลาเราถอนหญ้ามันก็ถอนง่าย แต่ข้าวที่หว่านมันก็เสร็จเร็ว มันเสร็จเร็ว แต่ว่าเวลาที่เราลงไปถอนหญ้ามันถอนยาก เพราะว่ามันถี่กัน มัน เขาเรียกว่ายังไง มันบ่สับวางไหมพี่น้องรู้จักบ่ โอ้ย ภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าหยังน้อ มันบ่สับวาง เออ นั่นแหละ ฝนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะ แต่ว่านี่เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลยทุกคน แต่ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่าผู้ใดกำลังคิดฮอดบ้านคิดฮอดเรือนเนาะ โอ้ย ได้เบิ่งคลิปจั่งซี้คือสิ คือสิคิดฮอดอะนะค่ะ คือสิมีแรงใจ ทุ่งนาของสาวขอนแก่นนี่ก็คือดีอย่างหนึ่งที่มันมีสระน้ำทุกคน หมุนมาทางนี้นิดนึงค่ะ ชึบ นี่ สระน้ำของทุ่งนานะคะ แปลงอันใหญ่มากทุกคน สระใหญ่มากเป็นไร่เลยนะทุกคน สระน้ำแต่ว่าฝนไม่ค่อยดี นี่คือขอบฝั่ง นี่คือลงมาข้างล่างยังไม่ทันได้ครึ่งเลยค่ะ ปีนี้ฝนไม่ค่อยดี นะ บักลิ้นฟ้าก็กำลังสิเป็นหมากเด้ค่ะ เขาเอิ้นหยัง ต้นเพกาบอกทุกคน ปะ เข้าไปเก็บถั่วกันค่ะ นี่เห็นไหม พุ่มถั่วมีพุ่มเดียวตรงนี้แหละ ที่สวยๆ อีกพุ่มหนึ่งก็จะอยู่เนี่ยค่ะ มุมนี้ข้างหลังต้นกล้วย แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะเอาตรงนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บถั่วกัน นี่ แปลงถั่วที่น้อยของแม่ แล้วก็ผักหอม ต้นหอม ก็มี อะไรเนี่ย โหระพา เอ่อ บักฮุง มะละกอ แล้วอันนี้ อันเพิ่นเอิ้นว่าต้นผงชูรสแหมทุกคน เขาเอิ้นว่าต้นอีหยัง สาวขอนแก่นก็บ่รู้จักเด้ค่ะ นี่แหม สวยสวย ลำใหญ่มาก ดู พูดนะ เท่านิ้วโป้งมือเลย เอาไปลวกเด้อ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ลอกลอกลอกออกแล้วก็ไปผัดน้ำมันหอยเด้อ อันใบนี่ก็ไม่เอา ถ้าจะผัดน้ำมันหอย อร่อยมาก ไปใส่หนึ่งปลาจ้ะทุกคน ไปใส่นึ่งปลาไปลวกจิ้มแจ่วไปผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก ผักอันเนี้ย ผักผงชูรสเนี่ย จักเขาเอิ้นผักหยังบุ บ่จักชื่อ ไปเราไปเก็บถั่วกันต่อค่ะทุกคน เมื่อกี้เก็บผักอันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บถั่วกันต่อ ใครยังดึงถั่วอยู่อย่าไปดึงเด้อทุกคน นี่วิธีวิธีเก็บก็หมุนๆเอาอย่างเงี้ยมันก็หลุดแล้ว บางคนไปกระชากอย่างเงี้ยมัน ตรงนี้มันจะหักมันจะขาด เผื่อมันจะเป็นดอกไปอีก มันจะไม่ได้กินทุกคน ใช้วิธีการหมุนๆเอาแบบนี้ค่ะ นี่ งามงาม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาใดๆทั้งสิ้น เนี่ยทุกคนดู คือใบมันเยอะมากค่ะ เราก็เลยว่าจะตกแต่งใบมันออกสักหน่อย มีแต่ใบทุกคนจ๋า นี่ ว่าจะตัดใบออกสักหน่อย ให้มันไปเลี้ยงหมากมันได้ดี เผื่อหมากมันจะขึ้นเยอะทุกคนลองดู เอาไว้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเนาะ ก็เลยตัดออกซะ ตัดไปเลย ทุกคนดูตรงนี้ มันหนักใบ มันหนักใบ มันหนัก เนี่ย หนักก้าน หนักใบมากจนมันจะพาหักแล้วเนี่ย ตัดออกสักหน่อย ดูดีๆเด้อเวลาตัด เผื่อตัดแล้วไปโดน เนี่ย ไปโดนลำต้นเขาไปโดนเครือเขาอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะตายนะทุกคนนี่ ทุกคนดูนี่ ปลอดสารของแท้จ้ะ เห็นไหม <laughs> หนอนเยอะเลย โอ้ อย่างเยอะ
อืม ไปเบลอเธอเชียว
พอแล้วจ้ะทุกคน เสร็จแล้ว เอาแค่นี้พอ เมื่อกี้พุ่มอย่างใหญ่เลย ดูตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะรวมๆกันไว้ใต้ต้นเขานี่แหละ เอาไว้ให้มันเป็นปุ๋ยต่อไป เยอะมาก ใบใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักอย่างอื่นกันค่ะทุกคน ไปกันเลยเอาเดี๋ยวดู หนังยาง ขายจังไดจ้าแม่ค่ะ คนบางไงขายจังไดจ้า
หมดนี้ยี่สิบบาทจ้า
<laughs> เศร้าบาทยายดวงว่ะ <laughs> ขั้นมันอยู่กรุงเทพนี่โอ้ตายตายบ่ได้เด้นี่
เขาขึ้นชั่งกิโลแล้วกรุงเทพ
เนาะ ขึ้นสั่งกิโลแหละ บาทเฮายายดวงว่ายี่สิบบาทว่าซ่าน เอาพายเซ่ไปเลยจ้ะ ยายดวงไม่ไปนะ บ๊ายบาย